ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะ หากคลิปก่อนหน้านี้ของผม ซึ่งเป็นคลิปเก็บตกข้อมูลจากซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 70 part ที่ 2 เนี่ย หากในคลิปนั้นผมเก็บตกข้อมูลจนครบถี่ถ้วนนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเว้ย แต่ว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้อัพคลิปลงไปนะครับ ผมก็ได้ไปไล่อ่านความคิดเห็นต่างๆ จากคุณผู้ชมนะก็ปรากฏว่ามันมีหลายจุดเลยทีเดียวที่ผมมองข้ามไปนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า EP ที่ 70 part ที่ 2 เนี่ยมันมีข้อมูล detail และความลับเยอะมากจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะที่ผมจะออกมาเก็บตกในเก็บตกของ EP ที่ 70 part ที่ 2 นะครับ ซึ่งหัวข้อหลักๆที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในห้องห้องนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีมีดอันใหญ่นะครับผม แล้วก็ลำโพงเจ้าปัญหาตามด้วยหนังสือที่มีโลโก้ของเหล่า TV Man นะครับ แล้วก็กระเป๋า jetpack ของเหล่า cameraman 4หัวข้อนะครับในวันนี้ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะจริง ๆ มันมีอีกเรื่องหนึ่งนี่หว่าอ๋อผมเกือบลืมไปเลยคุณผู้ชม ผมจะพูดเกี่ยวกับวันที่ที่ถูกเขียนเอาไว้ในกระดาษแผ่นนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยในคลิปที่แล้วนะครับผมได้บอกกับคุณผู้ชมไปว่าไอ้วันที่นี้เนี่ยเราสามารถมองได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกมันอาจจะเป็นวันที่ 2 เดือนที่ 7 ซึ่งไปตรงกับวันที่ตัวละครอย่าง Secret Agent ปรากฏตัวมาครั้งแรกในซีรีส์ Skibidi Toilet พอดี หรือไม่นะครับมันอาจจะเป็นวันที่ 7 เดือนที่ 2 ซึ่งก็จะไปตรงกับวันแรกที่มีการอัปโหลดซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับซึ่งนะครับตรงหน้าจุดนี้เนี่ยทีแรกผมเข้าใจผิดนะหลังจากที่ผมเข้าไปดูวันที่ใน YouTube เนี่ยไอ EP แรกของซีรีส์ Skibidi Toilet มันเขียนว่าวันที่ 8 นะครับเป็นวันที่อัปโหลด EP นี้นะซึ่งผมลืมไปอย่างหนึ่งว่าคุณดาฟักบูมเนี่ยเดิมทีนะครับพี่แกอาศัยอยู่ในอเมริกานะซึ่งเขตไหนก็ไม่รู้แหละแต่ว่าทุกเขตของอเมริกาเนี่ยเวลาจะตามประเทศไทยอยู่พอสมควรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้วันอัพคลิปวันที่ 8 ที่มันขึ้นโชว์อยู่บน YouTube อาจจะเป็นเวลาตามประเทศไทยณขณะนั้นนะซึ่งในขณะเดียวกันเวลาที่อเมริกาเนี่ยมันอาจจะเป็นวันที่ 7 เว้ยและใช่แล้วครับจากข้อมูลวิกิแฟนดอมก็เหมือนกันเขาได้เขียนไว้ว่าซีรีส์ Skibidi Toilet EP แรกสุดเลยเนี่ยก็ถูกอัปโหลดลงวันที่ 7 เวลา 1 ทุ่มเศษๆนะซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่รัฐที่คุณดาฟักบูมอาศัยอยู่เนี่ยเวลาจะตามประเทศไทยอยู่หลายชั่วโมงนะครับซึ่งก็จะตรงกับวันที่ 8 ตามบ้านเรานะก็เอาเป็นว่าไอ้วันที่นี้เนี่ยก็มองได้ 2 แบบนะครับจะมองวันที่ 2 เดือน 7 หรือวันที่ 7 เดือน 2 ก็มีความสำคัญพอๆกันเลยนะ ถ้ายังไงเนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กับคลิปนี้หน่อยก็แล้วกันนะเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับโอเคมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกก่อนเลยก็คือเจ้ามีดยักษ์เล่มนี้นะซึ่งเดิมทีเนี่ยจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้บอกไปว่าไอ้มีดเล่มนี้เนี่ยมันเพิ่งโผล่มา EP นี้เป็น EP แรกนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่ามันยังเป็นเช่นนั้นอยู่นะครับแต่ทีงั้นเนี่ยมันก็เคยมีมีดที่คล้ายๆกันแบบนี้โผล่ออกมาแล้วเช่นกันจากคอมเมนต์ของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยบอกว่า ไอ้มีดเล่มนี้เคยโผล่มาแล้วใน EP ที่ 67 part ที่ 3 นะ ซึ่งผมคาดว่าเขาน่าจะหมายถึงมีดที่ลอยมาเสียบจอทีวีของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet พังลงไปนะครับ ซึ่งไอ้มีดเล่มนี้ที่ลอยมาเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยว่ามันเป็นมีดที่มาจากไททันทีวีแมนนะ เพราะว่าหลังจากที่มีดลอยมาเสียบหน้าจอทีวีแล้วนะครับ กล้องก็จะ pan ไปให้เราได้เห็นกับไททันสปิเกอร์แมนที่กำลังลุกขึ้นมานะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แกเนี่ยถูกไททันคาเมราแมนเซ็ตยอไปนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยดูจากลักษณะมีดแล้วนะครับผม มันไม่ได้มีความใกล้เคียงกันเลยนะกับมีดที่ตั้งโชว์เอาไว้ในห้องห้องนี้นะครับ มันจะมีส่วนที่แตกต่างกันอยู่ชัดเจนเลยนะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมีดที่ไททันสปิเกอร์แมนใช้ใน EP นี้นะครับ มันก็ยังเป็นมีดสีเงินด้ามสีเงินเงินนะครับ ซึ่งไอ้มีดเล่มนี้เนี่ยก็ถูกเจ้าจีเหลี่ยมยิงตกไปนะ ส่วนคอมเมนต์อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าไอ้มีดเล่มนี้เคยโผล่มาแล้วใน EP 69 part ที่ 2 นะครับ กับตัวละครสปิเกอร์แมนธรรมดาที่ใส่หูฟังในฉากนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นความจริงนะครับครึ่งหนึ่งที่ว่ามีดเล่มนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีดที่ถูกเก็บเอาไว้ในห้องแห่งความลับห้องนั้นอย่างมากเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับขนาดมันไม่เท่ากันเลยไอ้มีดเล่มนี้เนี่ยขนาดมันเล็กกว่ามากๆเลยนะ ส่วนมีดที่อยู่ในห้องห้องนั้นเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะครับ ดังนั้นมันคือคนละเล่มกันอย่างแน่นอน จนกว่าจะมีข้อมูลใหม่มาหักล้างความคิดนี้ ผมค่อยมาบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งภายหลังละกันนะ โอเคครับ จบกันไปในประเด็นของมีดนะต่อไปนะครับประเด็นของลำโพง ซึ่งก็อย่างที่รู้กันเลยนะครับว่าลำโพงที่วางอยู่ในห้องนี้เนี่ยก็คือลำโพงของไททันสปิเกอร์แมนในเวอร์ชั่นแรกนะครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ของผมเนี่ยผมได้บอกไว้ว่าไอ้ลำโพงอันนี้มันอาจจะเป็นลำโพงที่ถูกไททันทีวีแมนจกหายไปก็เป็นได้นะแต่นะครับผมลืมคิดไปนะหลังจากที่ผมมานั่งอ่านคอมเมนต์แล้วเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่ไททันสปิเกอร์แมนถูกจกลำโพงหายไปข้างหนึ่งเนี่ยมันก็ยังเหลือลำโพงอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย EP ถัดไปของการปรากฏตัวของท่านสปิเกอร์แมนพี่แกก็ได้ไปอัปเกรดเปลี่ยนลำโพงมาใหม่นะครับซึ่งไอ้ลำโพงข้างที่ยังเหลืออยู่นั้นน่ะก็อาจจะเป็นลำโพงอันนี้ก็เป็นได้นะที่ถูกถอดออกมาระหว่างอัปเกรดลำโพงอันใหม่นะครับแล้วจากนั้นก็ถูกนำมาเก็บเอาไว้ในห้องห้องนี้นะซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองแนวคิดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงข้างไหนก็ตามแต่มันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าทฤษฎีจากคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่านะซึ่งก็คงต้องรอข้อมูลใหม่ๆนะครับมาเสริมแนวคิดนี้อีกครั้งหนึ่งในอนาคตละกันนะโอเคครับจบไปในเรื่องของลำโพงต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของหนังสือที่มีตราสัญลักษณ์ของเหล่าทีวีแมนอยู่นะทีแรกเนี่ยผมก็พยายามคิดนะครับว่าหนังสือเล่มนี้มันคือหนังสืออะไรกันแน่มันน่าจะเป็นหนังสืออะไรได้บ้างหรือเปล่าแต่ผมก็คิดไม่ออกนะครับจนกระทั่งผมเนี่ยได้ไปอ่านคอมเมนต์จากผู้ชมทางบ้านนะที่เขาเนี่ยได้เมนเล่นๆนะครับว่าหนังสือเล่มนี้มันอาจจะเป็นวิชาคามุยของเหล่าทีวีแมนก็ได้นะพี่เฮ้ยผมว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้นะหากของทั้งหมดในห้องนี้เนี่ยเราตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่ามันเป็นของที่เหล่าคนหัวส้วมเก็บมาทั้งหมดนะครับซึ่งไอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันไม่มีที่มาที่ไปเลยนะมันไม่เหมือนกับวัตถุชิ้นอื่นๆในห้องนี้นะครับแต่นะครับถึงอย่างนั้นเนี่ยในกลุ่มของคนหัวส้วมนะครับมันก็มีสิ่งหนึ่งที่คล้ายคลึงกับเหล่าทีวีแมนเป็นอย่างมากนั่นก็คือวิชา คามุยด้วยหมอกสีดำนะครับรวมไปถึงการใช้แสงจากจอทีวีเพื่อสะกดจิตแบบเหล่าทีวีแมนนะซึ่งวิธีการต่างๆนี้เนี่ยมันยังคงเป็นความลับนะว่าเหล่าคนหัวส้วมได้ไปได้อย่างไรนะครับจนกระทั่งมีหนังสือเล่มนี้โผล่ขึ้นมาในฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเหล่าคนหัวส้วมเนี่ยบังเอิญมาเจอตำราของเหล่าทีวีแมนจากนั้นก็ร่ำเรียนและศึกษานะครับจนได้วิธีการของเหล่าทีวีแมนไปใช้นะหรือไม่นะครับสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้เนี่ยก็คือมีคนใดคนหนึ่งในกลุ่มของทีวีแมนเขาทรยศนะแต่เดี๋ยวก่อนครับหลังจากที่ผมได้อัปโหลดคลิปนี้ไปเนี่ยก็น่าจะมีคุณผู้ชมบางส่วนมาโพสต์ในทำนองที่ว่าก่อนที่จะมีเหล่าทีวีแมนออกมาเนี่ยเหล่าคนหัวส้วมมันก็ใช้พลังคามุยได้อยู่แล้วนะพี่ผมบอกเลยว่าในช่วงแรกของซีรีส์ Skibidi Toilet นั้นน่ะมันยังไม่ได้มีพล็อตเรื่องอะไรที่เจ้มจนเหมือนขนาดนี้นะครับดังนั้นเนี่ยไอควันสีดำหรือท่าทางที่เหมือนกับการคามุยของเหล่าคนหัวส้วมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การคามุยก็ได้นะซึ่งการคามุยที่แบบเห็นจะๆแบบชัดเจนเลยเนี่ยตัวละครของเหล่าคนหัวส้วมที่สามารถคามุยได้ก็คือเจ้าคนหัวส้วมหัวกะโหลกใน EP ที่ 55 นะครับซึ่งใน EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่มันได้โชว์พลังคามุยอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกนะแต่นะครับก็อาจจะมีผู้ชมบางคนที่คิดว่าพลังคามุยมันเคยมีมาก่อนตัวนี้แล้วก็คือเจ้าคนหัวส้วมแอสโทที่มันคามุยออกมาใน EP ที่ 53 นะครับซึ่งผมขอบอกตรงนี้เลยว่าพลังการเคลื่อนย้ายพริบตาของเหล่าแอสโทเนี่ยมันไม่ใช่การคามุยนะครับมันเป็นแค่การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเท่านั้นนะหากเทียบกับพลังคามุยเนี่ยคือการหายตัวไปเลยนะครับจากจุดๆนั้นแต่ว่าพลังของเจ้าแอสโททั้งหลายเนี่ยมันแค่ทำการวาร์ปด้วยความเร็วแสงนะครับเดี๋ยวผมจะลอง slow ฉากที่เจ้าแอสโทตัวแรกปรากฏตัวออกมาใน EP ที่ 53 ให้ดูกันเลยนะซึ่งอย่างที่เห็นเลยนะครับไอ้เจ้าแอสโทเนี่ยมันค่อยๆเคลื่อนที่มาจากระยะไกลจนที่สุดก็มาโผล่อยู่ตรงหน้าของพี่คิริโตะของเรานะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การคามุยแต่อย่างใดนะโอเคและนี่ก็น่าจะเป็นประเด็นของหนังสือของเหล่าทีวีแมนที่อยู่ในฐานทัพแห่งนี้นะครับหากมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมค่อยมาบอกกับคุณผู้ชมให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะและหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับกระเป๋า jetpack ของเหล่า cameraman ใบนี้เลยนะที่ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมบอกกับคุณผู้ชมไม่ว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ากระเป๋าใบนี้มันโผล่มาจากไหนนะครับแต่หลังจากที่ผมได้ไปนั่งอ่านคอมเมนต์จากทางบ้านแล้วเนี่ยผมเลยเข้าใจในความผิดพลาดของตัวเองนะเดิมทีนะครับไอกระเป๋า jetpack ใบนี้เนี่ยตัวละครตัวแรกที่ได้ใช้นะครับก็น่าจะเป็นพี่คิริโตะใน EP ที่ 12 เลยนะหลังจากที่พี่แกเนี่ยไปอัปเกรดใส่ jetpack มานะครับสังเกตจากฉากนี้เลยนะตรง body ของกระเป๋าเนี่ยมีความใกล้เคียงเป็นอย่างมากเลยกับกระเป๋าที่เราได้เห็นกันไปในห้องห้องนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยใน EP 57 part ที่ 1 หลังจากที่พี่คิริโตะได้บินลงไปช่วยเหลือไททันสปิเกอร์แมนใน EP นั้นเนี่ยก็ถูกไททันสปิเกอร์แมนบีบจนระเบิดนะครับจากนั้นก็ซัดลงพื้นซึ่งจังหวะที่พี่คิริโตะถูกโยนลงมาเนี่ยไอกระเป๋า jetpack ใบนั้นมันก็หายไปแล้วนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากระเป๋า jetpack ของพี่คิริโตะเนี่ยอาจจะถูกเก็บไป จาก EP นี้ก็เป็นได้นะแต่ถึงงานนะครับก็มีคอมเมนต์ที่คิดต่างกันออกไปนะบางคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นกระเป๋าที่ถูกเก็บมาจาก EP 16 ก็เป็นได้นะครับจากตัวละครอย่าง Large Cameraman ที่ถูกเจ้าคนโถส้วมกลายพันธุ์ปาดแป้ตุยเย่ลงไปต่อหน้าต่อตาของเรานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นกระเป๋าที่พี่ Large Cameraman สะพายมาด้วยนะแต่เดี๋ยวก่อนครับกระเป๋าที่พี่ Large Cameraman คนนี้เขาสะพายมาเนี่ยมันไม่ได้มี jetpack ติดตั้งอยู่ด้วยนะหากคุณผู้ชมลองสังเกตโมเดลของ jetpack ดีๆเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้เลยว่ากระเป๋าใบนี้นะครับมันไม่ได้มี jetpack ติดตั้งมาด้วยนะดังนั้นแนวคิดใน EP นี้ก็ปัดตกลงนะครับแต่ถึงงั้นนะครับก็ยังมีอีกแนวคิดหนึ่งก็คือกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นของ Large Cameraman ใน EP 67 part ที่ 1 ก็เป็นได้นะเพราะว่าใน EP นั้นเนี่ยเราจะได้เจอกับ Large Cameraman ที่มีกระเป๋า jetpack ติดมาด้วยนะและนอกจากนั้นเนี่ยตัวละครตัวนั้นก็ถูกฆ่าตุยเย่ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยทีแรกผมก็เกือบจะคิดแบบนั้นแล้วนะว่ากระเป๋าในห้องนี้เนี่ยมันก็คือกระเป๋าจากศพของพี่ Large Cameraman คนนี้นะครับแต่นะครับผมก็เกือบลืมไปว่าตั้งแต่ EP 67 68 69 70 เนี่ยทางหน้าฐานทัพของเหล่าคนโนส้วมหรือตรงจุดที่พี่ Large Cameraman คนนั้นตุยเย่ลงไปมันมีกองกำลังของเหล่าพันธมิตรตึงอยู่ทุก EP นะครับใช่แล้วครับผมมันไม่มีช่องว่างให้เหล่าคนหัวส้วมเนี่ยได้หยิบ jetpack อันนี้ไปเก็บในห้องเก็บของห้องนั้นได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยแนวคิดนี้ผมจึงขอปัดตกลงไปนะความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือไอ้กระเป๋าใบนี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋าของพี่คริโตจาก EP ที่17 part ที่ 1 นั่นเอง ซึ่งนี่นะครับก็น่าจะเป็นทั้งหมดที่ผมอยากจะมาเก็บตกในเก็บตกอีกทีหนึ่งนะซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายอย่างที่บอกเลยนะครับแต่หากมีอะไรที่ผิดพลาดอีกเนี่ยก็คอมเมนต์เตือนผมเอาไว้ได้เลยใต้คลิปนะครับซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับการที่เรามี community อะไรแบบนี้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความกาวความมโนกันนะครับก็ถือเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งนะส่วนในวันนี้เนี่ยผม guywalker คงหมดเวลาลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ